เดี๋ยวเซียวกุ้งไปก้อยซิมค่ะพี่น้อง
ครับนี่ก็คือเจ้าของฟาร์มครับเดี๋ยวโปรโมชั่น ครับก้อยกุ้งสู้กินครับครับช่อง Lamsamchannel จะได้ทานกุ้งสดๆจากฟาร์มน้องตุ๊กตาอันโกะครับ
จ้า ค่ะ
คุณแม่จอยค่ะผู้เฮ็ดกุ้งจ้อมกับผู้นี้ล่ะค่ะ
คุณแม่จอยเนาะ อ๋อครับนี่คุณแม่จอยครับเฮ็ด
มากินก้อยกุ้งน้ำกันเนี่ยจ้ากุ้งเต้นลงๆอยู่เนี่ย
ครับเป็นกุ้งสดๆจากฟาร์มน้องตุ๊กตาอันโกะครับ
จ้า
ค่ะ อันนี้กุ้งฝอยนะคะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับน้องตุ๊กตาครับครับวันนี้ช่อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Lamsamchannel ครับมีโอกาสมาที่อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ
สัมภาษณ์เป็นภาษาอีสานน้ำเนาะภาษาบ้านเฮาน้ำครับ
จ้า
มื้อนี้เจ้าของฟาร์มใจดีครับให้โอกาสช่อง Lamsamchannel มาไทยอีกครั้งหนึ่ง
จ้า
มื้อนี้น้องตุ๊กตาครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะพาไปเอาความรู้กันเลยครับผม
ค่ะ อันนี้เป็นบ่อนะคะพ่อแม่พันธุ์กุ้งฝอยนะคะ บ่อที่หนึ่งค่ะ
ทั้งหมดมีกี่บ่อครับน้องตุ๊กตา
มีทั้งหมด13บ่อค่ะแถวแรกจะ
13 บ่อ
ค่ะแถวแรกจะเป็นกุ้งฝอยทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อครับ
มีบ่อใหญ่ด้วยค่ะ
ครับนี่ก็คือเจ้าของฟาร์มนะครับ
ค่ะ
วันนี้โปรไฟล์นะครับรีบไปบุญกฐินเนาะ
<laughs> มาป่าบันไดค่ะ
ครับอันนี้ก็คือการเลี้ยงกุ้งนะครับ
<laughs> จ้า
ที่ประสบผลสำเร็จแล้วนะครับ
จ้า เชิญชวนเกษตรกรด้วยค่ะท่านใดสนใจนาเลี้ยงอีหลีค่ะเพราะว่ากุ้งฝอยนี่ขึ้นชื่อว่ากุ้งกะ ค่อนข้างหายากค่ะพี่น้อง
เป็นตลาดต้องการเยอะเนาะ
จ้า ตลาดต้องการหลายค่ะแล้วก็บ่ได้กิน
เฮ็ดแล้วเฮ็ดมาแล้วจักปีครับน้องตุ๊กตาครับ
1 ปีแล้วค่ะครบ 1ปีแล้วค่ะค่ะ
1 ปีเต็มแล้ว ได้ทุนคืนแล้วเนาะ
ได้ทุนคืนแล้วค่ะ
ครับลงทุนเบ็ดเสร็จเบิดจักบาทครับรวมเบิดในนี่ถึงผ่าแสลมถึง
<laughs> ถึงผาสแลมกับประมาณ 30,000ค่ะ
30,000ตอนนี้ก็ขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ทุนคืนแล้ว
จ้า ค่ะ
อันดับแรกเขามีบอก่อนเหมือนบ่
แม่นค่ะ
ละขั้นตอนก็คือเอาน้ำใส่ไหลปันไดอธิบายพี่น้องฟังได้ครับ
ค่ะใส่น้ำ30 ถึง 50 เซนค่ะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็พักน้ำไว้เนาะค่ะ
ครับ
พักน้ำไว้หาสาหร่าย มาใส่อะค่ะค่ะมาใส่พร้อมที่จะเอากุ้งลงค่ะ
พักไว้โดนบันไดน้ำบ่อหนึ่ง
ประมาณประมาณ1 สัปดาห์ค่ะ
สัปดาห์ได้ใส่สารอิหยังปรับสภาพน้ำบ่
ค่ะ มีผงปรับสภาพน้ำค่ะ
ปรับสภาพน้ำซื้ออยู่ใส่ให้เด้อพี่น้อง
ค่ะ ซื้อใน Lazada ได้เลยค่ะ
เขาจะพิมพ์ไปเลยว่าผงปรับสภาพน้ำ
ใช่ค่ะ
สมมติเอาน้ำลงไป 30-50 เซน
ค่ะ
วันนี้เอาผงปรับสภาพน้ำใส่จักมือครับ
จ้ะ ประมาณ3 ถึง 5 วันค่ะ
ใส่ 3-5 วันเอาน้ำทิ่มบ่น้ำอยู่หัน
ค่ะ อ๋อ
น้ำที่ปรับ
บ่ได้เอาทิ้งค่ะ
อ๋อก็คือใส่น้ำตัวนั้นเลย
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นกุ้งได้มาจากฟาร์มหรือมาจากบ่อธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
ก็เอาลงพร้อมสาหร่ายหักนี่ก็คือขั้นตอนเอาลงแล้ว
ค่ะ
มื้อแรกให้อาหารเลยบ่ตอนแรกนี่จังได
มื้อแรกบ่ทันได้ให้ค่ะต้องรอให้กุ้งปรับสภาพน้ำได้ก่อนค่ะ 1 ถึง
อ๋อให้เพิ่น
2 วัน
ปรับสภาพซะเกิน
ค่ะ
2 มื้อจังเริ่มให้อาหารเม็ดจม
ค่ะ แม่นค่ะ
โดนปานใดบัดนี้ครับการปรับสภาพน้ำเฮ็ดแล้วเลี้ยงแล้วได้จำหน่ายประมาณจักเดือน
จริงๆถ้าน้องตุ๊กตาเลี้ยงแรกๆอะค่ะคือถ้าเกิดได้จำหน่ายก็ประมาณ3 เดือน
3 เดือนขึ้นไป
3 ถึง 4 เดือนใช่ค่ะ
4 เดือนขึ้นไป
สิขายเทื่อหนึ่งค่ะ
สมมติว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาลง
ค่ะ
เพิ่นสิขยายพันธุ์ของเพิ่นเองแม่นบ่
แม่นค่ะ
เขาลงทุนเทื่อเดียว
ลงทุนเทื่อเดียว
แล้วก็เลี้ยงยาวเลย
จ้ะ
ครับ
ถ้าเกิดเราได้ลูกมันสลัดไข่ออกแล้วเนาะค่ะเราก็ดักพ่อแม่พันธุ์ออกจากบ่อที่เราลงอะค่ะเอาไปใส่บ่อที่สองบ่อที่สามบ่อที่สี่ไปเรื่อยๆเราก็เลี้ยงลูกมัน
ครับ คือเอาลูกไว้เพื่อขายต่อส่วนพ่อแม่พันธุ์ก็ไปบ่อต่อไป
จ้ะ จ้ะ แม่นค่ะ
นี่คือขั้นตอนการเฮ็ด
จ้ะ
น้ำกับ6 เดือนเปลี่ยนเทื่อนึงแม่นบ่ครับที่ได้ข้อมูลกับน้องตุ๊กตา
แม่นค่ะ จ้ะ
บัดนี้บ่อใหม่ก็คือเฮ็ดคือกันเนาะปรับสภาพน้ำคือกัน
คือกัน ค่ะ
เฮ็ดง่ายแล้วกันล้มเหลวบ่ครับตอนนี้แรกๆมีตายบ่
ก็บ่ลง แรกๆก็มีตายบ้างนิดหน่อยค่ะแต่บ่หลายค่ะน่าจะเป็นที่สาเหตุของการตายน่าจะลอกคราบบ่ผ่าน
อ๋อ
ค่ะ
เค
แต่ว่า
ยมีสูตรบ่ครับว่าการลอกคราบเนี่ยเฮาใส่สารอื่นอีกบ่หรือว่ามีแต่ส่ำนี้
น้ำบ่เสีย ตุ๊กตาใส่ไอ้แร่ธาตุกับวิตามินรวมค่ะจะมีวิตามินซีกุ้ง
ฟาร์มเฮา วิตามินซีกุ้ง
แล้วก็มีวิตามินรวมกุ้ง
เอามาใส่เพื่อให้เพิ่นลอกคราบบ่ให้ตาย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ครับเป็นความรู้ใหม่เนาะ
ค่ะ
ปรับสภาพน้ำอันนึงก่อนแล้วมาวิตามินซีกุ้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะวิตามินรวม
วิตามินรวมกุ้ง
ค่ะ
เอาเทลงไปในนี่หลายปานใดสมมุติบ่ขนาดนี้
บ่นี่ก็ใส่ประมาณ1ช้อนชาค่ะต่อ
ต่อบ่
ค่ะ
ถึงสองอย่างเลยบ่
บ่หลายทั้งสองค่ะ
ถึงสองประเภทเทลงไปเพิ่นจะบ่ตาย
จ้ะ ค่ะ
เวลาเพิ่นลอกคราบ
ค่ะ
ครับเป็นความรู้ใหม่เนาะมื้อนี้เพิ่นฟ้าวเนาะเพิ่นสิไปเอาบุญกฐิน
อืม นะ
<laughs> นะครับก็เลยเบิ่งโปรไฟล์เพิ่นนี่
บ่ฟ้าวค่ะ <laughs> จ้ะ
บ่แม่นว่าคือคนเลี้ยงเป็นฟาร์มกุ้งแต่ว่ามื้อนี้น้องตุ๊กตาก็มาในแนวของสาวสวยมาให้ข้อมูลพี่น้องแล้วเพิ่นก็เฮ็ดหลายอย่างเนาะเฮ็ดเกษตรนำนะครับเบิ่งหน้าตาจังซี่ลุยกันครับพี่น้อง
จ้ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของเบอร์โทรแน่นอนหลายเดี๋ยวเพิ่นอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เชิญครับ
ค่ะ ค่ะเชิญชวนเกษตรกรเนาะค่ะน่าเลี้ยงอีหลีค่ะกุ้งฝอยค่ะกะท่านใดสนใจสามารถติดต่อน้องตุ๊กตาได้ค่ะทั้ง เฟซบุ๊กนะคะน้องตุ๊กตาอันโกะค่ะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 0908920826 จ้าสำหรับการเลี้ยงกุ้งฝอยสร้างรายได้เนาะค่ะน้องตุ๊กตามองว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจค่ะที่หายากแล้วก็
ครับ
หากินยากเพราะว่าตามแต่ละฤดูกาลเราจะบ่ได้กินตลอดเนาะค่ะค่ะ แล้วก็ตอนนี้เกษตรกรหลายท่านก็ติดต่อมาค่ะสนใจอยากเลี้ยงนะคะ บ่ว่าจะเป็นบ่อดินบ่อปูนบ่อผ้าใบนะคะค่ะติดต่อมา
ก็เลี้ยงได้เบิด
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นของบ่อพลาสติกอะมาหาความรู้กับน้องตุ๊กตาได้เนาะ
ได้ค่ะ
ก็ให้คำแนะนำเบิดก่อนเอาลูกกุ้งไปเลี้ยง
จ้ะ
การแพ็คการส่ง
ค่ะ
ถ้าให้ดีมาเอาอยู่ฟาร์มดีกว่าแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะกุ้งจะได้บ่ตายหลายค่ะจ้ะ
จะได้บ่ช้ำเนาะก็เอาใส่กล่องกลับบ้านไปเลี้ยงเลยครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเจ้าของฟาร์มที่เป็นวัยรุ่นนะครับเยาวชน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้ที่เฮ็ด Smart Young Farmer อีกคนหนึ่งครับมาเฮ็ดเกษตรแต่ว่าประสบความสำเร็จ
อืม ค่ะ
เรียนรู้เองแล้วก็ได้ความรู้ประสบการณ์เองแล้วก็เลี้ยงประสบผลสำเร็จ
ค่ะ
แปรรูปได้ด้วยเนาะครับกุ้ง
ค่ะแปรรูปเป็นกุ้งจ่อมเป็นทอดมันกุ้งค่ะเป็น ทอดไข่จั่งซี้ก็ได้ค่ะ
ได้เบิดครับอ่ะ
เป็นก้อยกุ้งค่ะ
ฝากเบอร์โทรนะครับพิกัดบ้านเฮาครับ
ค่ะพิกัดบ้านโคกกุงค่ะตำบลดอนกอกอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์จ้าเบอร์โทรศัพท์
ครับนี่ก็
0908920826 ด้วยค่ะ
มีเฟซบ่เนาะครับผม
ค่ะมี Facebook น้องตุ๊กตาอันโกะค่ะ
ครับติดต่อได้ถ้าอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ มาติดต่อน้องตุ๊กตาได้ครับครับ
ค่ะ เดี๋ยวเซียวกุ้งไปก้อยซิมค่ะ
โปรโมชั่น ครับก้อยกุ้งสู้กินครับครับช่อง Lamsamchannel จะได้ทานกุ้งสดๆ
คุณแม่จอยค่ะผู้เอ็ดกุ้งจ้อมกับผู้นี้ล่ะค่ะ
คุณแม่จอยเนาะ อ๋อครับนี่คุณแม่จอยครับเฮ็ด
มากินก้อยกุ้งน้ำกันเนี่ยจ้ากุ้งเต้นลงๆอยู่เนี่ย
ครับเป็นกุ้งสดๆจากฟาร์มน้องตุ๊กตาอันโกะครับนี่ครับเชฟประจำฟาร์ม
จ้า
<laughs> ถึงก้อยกุ้งถึงกุ้งจอมผู้นี้เนาะ
แม่นค่ะ
ครับนี่ก็คือได้ซิมหน้าช่องเลยครับมื้อนี้กินก้อยกุ้งสดๆเป็นโปรโมชั่นจากฟาร์มครับมื้อนี้มาถ่ายทำ เป็นกุ้งสดๆจากฟาร์มน้องตุ๊กตานะครับจะซิมให้เบิ้ง
ตามมีไป
อ่ะครับเบิ้งหน้ากล้องเห็นไหมครับกุ้งสดๆเลย ชิมให้เบิ้งผ่านหน้าช่องแล้วครับ สดจากฟาร์มครับ สุดยอดครับสมแล้วครับเป็นเชฟของประจำฟาร์มเอาให้แม่ชิมนะครับผู้เฮ็ด ชิมเบิ้งครับ
มาเด้อจ้าเด้อชิมน้ำกันเด้อ
ครับ
กุ้งเต้นชิมน้ำกัน
ครับเชฟประจำฟาร์มครับ
แซ่บ
ครับช่วงท้ายแล้วฝากเบอร์โทรถ้าเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นอยากเลี้ยง
ค่ะ
แนะนำพี่น้องนะครับเชิญครับ
ค่ะ ขอเชิญชวนเกษตรกรนะคะท่านใดสนใจอยากเลี้ยงกุ้งฝอยสร้างรายได้นะคะสามารถติดต่อสอบถามนะคะ ที่ฟาร์มน้องตุ๊กตาจำหน่ายพ่อแม่พันธุ์กุ้งฝอย
ครับ
ค่ะก็ มี Facebook นะคะน้องตุ๊กตาอันโกะค่ะแล้วก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ 0908920826 จ้าสามารถ add ไลน์นะคะหรือโทรสอบถามได้ตลอดเลยค่ะ
ก็คือบางอย่างเนาะการเลี้ยงสงสัยข้อมูลตรงไหนโทรหาเจ้าของฟาร์มได้เลยว่า
ค่ะ ได้ค่ะ จ้ะ
ขั้นตอนเริ่มต้นจังใดเหมือนกับอยู่ในคลิปสำหรับวันนี้ครับขอบคุณพี่น้องที่เขามาชมช่องก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยถ้าว่างๆก็มาอุดหนุนน้องตุ๊กตาครับอยู่อำเภอนาโพเนาะ
ค่ะ
พิกัดอีกทีนึงนะครับบ้านยังก่อน
ค่ะพิกัดนะคะบ้านเลขที่ 86 หมู่ 7 ค่ะบ้านโคกกุงตำบลดอนกอกอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์จ้า
ครับอยากได้กุ้งนะครับอยากได้กุ้งก็แวะมาแล้วก็มาศึกษาความรู้ได้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมช่อง
ค่ะ ค่ะ
ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอบคุณครับน้องหลาครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ